สวัสดีครับผมวันชนะมราชภัฏบ้านจอมบึงครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนหนึ่งได้
ก็ซ้อมอยู่ที่
มราชภัฏ
มอแล้ว มีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างตอนนี้
ก็พี่ๆเพื่อนๆในค่าย
ก็พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุ
20ครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
51 52
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอตวงเพชรเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเก่งไหมต่อยตวงเพชรยัง
ก็ดูมาบ้าง
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอตวงเพชรนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ตัวเองไป
มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุ้นก็ไปเพียว
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เขตตะวันครับ
เปย์มั่ง
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
105 107ครับ
วันนี้ต่อย106เนาะ
ครับ
อ๋อวันนั้นเราต่อเขาด้วยแต่นี่106พอดีเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ครับ ครับ ปอนด์หนึ่งครับ
ก็นี้ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายเฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ประมาณ60ครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้จะเอาชัยชนะกลับไปได้ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูเลยวันนี้ขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ครับผม